แจกสูตรเมนูแกงไก่ยอดมะพร้าว เมนูนี้สำหรับเจ๊บอกได้เลยว่าแพ้ให้อย่างราบคาบเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นเมนูที่อร่อยมาก ยิ่งสูตรของเจ๊บอกได้เลยว่าใครทำตามก็ต้องกลับมาทำซ้ำอย่างแน่นอน เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมแล้วมาลงมือทำกันเลย เริ่มที่นำพริกชี้ฟ้ามาหั่นแฉลบให้เป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ จากนั้นก็นำยอดมะพร้าวมาหั่นให้เท่ากัน แล้วหั่นเป็นแนวยาว เอาให้พอดีคำนะคะ นำเนื้อไก่หั่นแบ่งเป็นสองส่วน จากนั้นก็ค่อยๆหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ตั้งกระทะแล้วเทหัวกะทิลงไป ตามด้วยพริกแกงเผ็ด คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วนำอกไก่ที่หั่นเตรียมไว้แล้วลงไปผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ ผัดให้เนื้อไก่เนี่ยสุกได้ที่กำลังดีเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไป เทกะทิ น้ำตาลปี๊บ เกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ใส่ใบโหระพา และพริกชี้ฟ้าแดงลงไป ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน กลิ่นหอมน่าทานมาก ตักใส่ถ้วยเป็นเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะไม่ยุ่งยากสักนิดเดียว ไก่นุ่มๆ ยอดมะพร้าวกรุบๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หืม ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน เจ๊ขอตัวไปทานก่อนนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ